ผมขับรถไป สุพรรณนะครับ ไปกลับ 2 รอบนะครับ น้ำมันไม่ถึงพันนะครับผมประมาณ 500-600 เอง ผมบอกเลยโอ้โหประหยัดจริงครับท่านผู้ชมประหยัดจริง ๆ เลยนะครับ ตรงนี้ มันเดิมจริง ๆ เดิมสนิทเลยอะรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ผมบอกเลยว่าแรงม้าโคตรเยอะเลย มาด้วยแรงม้า 190 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะคันนี้ 190 แรงม้าเลย ผมบอกเลยว่านะครับ นิ่มๆเลย นิ่มๆเลยครับ เครื่องเกียร์นะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับ ปกตินะฮะผมบอกเลยว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ตปาทาโร่ 0804866598 นะครับ วันนี้นะครับรถที่อยู่ด้านข้างของผมนะครับ ผมบอกเลยนะเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชมนะครับกำลังหาอยู่แน่นอนเลย วันนี้ผมเอา ISUZU MU-X นะครับ 3.0 ตัวนี้เป็นตัว DVD แล้วนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลย ตัวนี้ปี 2015 สีขาวมุกนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวยนะสวยเลยเดิมๆเลย เราไปดูรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะ อันเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์แล้วก็หลอดไฮโดรเจนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ตรงนี้สวยๆครับกระจังหน้าครับยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ ISUZU นะครับก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะครับท่านผู้ชมนะยังเป็นหน้านี้อยู่นะครับกระจังหน้านี้อยู่ปุ๊บนะครับ ในกันชนนะครับก็จะมีมาให้ ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกกับหลอดไฟ LED มาให้ซ้ายขวาสวยๆใสๆครับ ยามกลางคืนนะครับ เวลากลางคืนนะครับ ผมบอกเลยว่าสว่างจ้ามองทัศนวิสัยชัดเจนแน่นอนนะครับ ด้านข้างมาเลยด้านข้างครับ ด้านข้างผมบอกเลยว่าอันนี้ตรงนี้บางโคนนี่เขาจะตีโป่งมาให้นะครับ ตีโป่งมาให้เลย แล้วเขาจะมานะครับ ด้วยล้อแม็ก standard นะครับ นี่ล้อแม็ก standard เลย แล้วก็ยางนะครับ ยางนี่ผมบอกเลยเหลือๆดอกเหลือๆลึกๆเลย บอกเลยนะครับ ตรงนี้ เขาจะมาด้วยขนาดยางครับ255นะครับ65นะครับ R17 อันนี้เป็นแม็กขอบ17นะครับท่านผู้ชมแม็กขอบ17โอ้โห ยางปี 2015 ครับผมแต่ดอกมันยังเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราก็ต้องดูนะครับ ดูตามความเหมาะสมนะครับ ว่าเฮ้ยมันสมควรเปลี่ยนหรือเปล่านะตรงนี้ท่านผู้ชมนะมาเลยด้านข้างนะครับ ด้านข้างครับ เขาเป็นรถ SUV นะครับ หรือรถ PPV นะครับเขาจะมีบันไดข้างนะครับ ขึ้นลงนะครับ นี่ครับผมขึ้นลงอย่างนี้ แล้วตรงนี้ครับเขาก็จะมีราวหลังคามาให้ราวหลังคานี้ไว้ติด rack หลังคานะครับท่านผู้ชมนะติด rack หลังคาเลยตรงนี้ผมบอกเลยนะ นี่ครับแล้วก็จะมีนี่ครับคิ้วกันสาดนะครับ MU-X มาให้รอบคันเลยตรงนี้ท่านผู้ชมโห นี่ผมบอกเลยว่านี่ครับ ตัวนี้ครับจะพิเศษกว่าตัวรุ่นอื่นนะครับ จะมีสติกเกอร์นะครับคาดประตูนะครับ ตรงนี้สติกเกอร์คาดประตูเลยตรงนี้ผมเปิดประตูมานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม รถปี 2015 แผงประตูนี่กริบเลยกริบเลยนะครับไม่เป็นรอยขีดข่วนนะครับท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็เป็น black skirt นะครับท่านผู้ชมตรงนี้โอ้โหสวยสวย เม็ดอาร์คเลยมานี่ เม็ดอาร์คนี่ครับเดิมๆเรียงเม็ดทุกจุดนะครับตรงนี้ผมบอกเลยว่ารถสวย สวยแน่นอนนะครับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ นี่ครับดูจากหัวน็อตนี่ครับหัวน็อตประตูสวยๆไม่มีการขันนะครับไม่มีการขันเลย สวยงามโอ้ นี่ครับผมแผงประตูกริบเลยกริบเลย นี่ครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่า เขาเป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปเลย ดิสเบรกของเขาจะเป็นดิสเบรกคู่หน้าและคู่หลังนะครับท่านผู้ชมนะคู่หน้าและคู่หลังเลย ตรงนี้โอ้โห นี่ครับดูคัสซีนะครับสวยๆเลยครับไม่เป็นสนิมเลยครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าใครหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังผมบอกเลยนะครับว่า รุ่นนี้โคตรประหยัดเลย ประหยัดมาก อัตราสิ้นเปลืองนี่โอ้โห ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังอ่ะเอาง่ายผมขับรถไป สุพรรณนะครับสุพรรณนะไปกลับเลย ไปกลับ2รอบนะครับไปกลับ2รอบนะครับหรือว่า4ขาเองน้ำมันไม่ถึงพันนะครับผมประมาณ 500-600 เองผมบอกเลยโอ้โหประหยัดจริงครับท่านผู้ชมประหยัดจริงๆเลยนะครับตรงนี้ ด้านท้ายนี่ครับด้านท้ายโอ้โห กริบเลย ไฟท้าย2ชิ้น ติดฝาท้ายกับติดตัวถังนะครับท่านผู้ชมนะจะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับตรงนี้ ที่ฝาท้ายมีอะไรบ้างมีคิ้วโครเมียมนะครับคาดฝาท้ายมาให้ สปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนะผมบอกเลยนี่กล้องมองหลังนะครับกล้องมองหลังนี่เป็นกล้องมองหลัง standard ที่ติดกับรถมาเลยนะครับติดกับรถมาเลยตัวนี้นะครับจะไม่มี park sensor ไม่มี park sensor แต่เขาจะมีไฟทับทิมมาให้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมโอเคเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าเฮ้ยสวย แล้วก็มีชุดแต่งใต้กันชนมาให้ด้วยตรงนี้ ผมเปิดฝาท้ายมาให้ดูเลยว่า รถเดิมดูยังไงนี่ครับรถเดิม หัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยเห็นไหม ไม่มีขยับเลยอันนี้มันเป็นสีขาวมุกนะครับท่านผู้ชมนะสีขาวมุกเลยสวยสวยสวยงามเลยครับท่านผู้ชมนี่โอ้โห บอกเลยว่าใครที่กำลังหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะครับตรงนี้นะ แล้วนะครับตรงนี้นะครับด้านท้ายก็จะมีที่เก็บ สัมภาระด้วยนะครับ ตรงนี้นะเป็นกล่องเก็บสัมภาระนะครับ ตรงนี้ แล้วพวกเครื่องมือนะครับเครื่องมือเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับพวกแม่แรงนะครับพวกบล็อกถอดล้ออุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เลย แล้วก็จะมีนี่ผมเหลือบไปเห็นด้านท้ายมีนี่ ช่องเสียบ power outlet นะครับตรงนี้120 วัตต์ ให้ด้วย ยังไงล่ะโอ้โห แล้วนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าการเอายางอะไหล่ลงนะครับจะต้องแกะตรงนี้เอานะครับอันนี้ก็คือแกะรูนี้ออกนะครับฝาปิดนี้รูออกแล้วก็เอาเหล็กขันยางอะไหล่นะครับสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ขันยางอะไหล่ลงนะครับยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนี้ บอกเลยครับเพราะมันจะแตกต่างกว่า Fortuner นะครับหรือว่า Pajero นะครับตรงนี้นะ ด้านซ้ายเหมือนกันนะครับเหมือนกันเราให้ดูล้อนะครับดูล้อนี่ครับผมบอกเลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนรอยเบียดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้คัสซีสวย บันไดข้างกริป อันนี้เป็นบันไดข้าง standard นะครับท่านผู้ชมบันไดข้าง standard ที่ติดกับรถมาเลยนะครับตรงนี้เปิดแผงประตูมาสวยๆไม่เป็นรอยขีดข่วนนะครับไม่เป็นรอยขีดข่วนโอ้โห เม็ดอาร์คนี่สวยๆเรียงเม็ดนะครับทุกจุด ทุกจุดเลยครับฮะ นี่ครับมาดูตรงนี้เลย แผงประตูสวยๆกริบเลยเนี่ยกริบเลยครับ ฮะ หัวน็อตครับผม มันเดิมจริงๆเดิมสนิทเลยอะ เดิมสนิทเลยโอ้โหแผงประตูที่สวยๆเม็ดอาร์คมาให้ดูกัน4บานไปเลย นี่ครับผม เป็นไงท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูแค่นี้ท่านผู้ชมอยากเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้วใช่ไหมผมบอกเลยว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจรถคันนี้นะครับกดเบอร์ผมเลย 0804866598 นะครับเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมดูรอบคันแล้วนะครับด้านท้ายแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเปิดฝาโปรงหน้ามาแล้วนะครับภายใต้ห้องเครื่องของมันอะจะสวยขนาดไหน ไปรับชมกันเลยไป ครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าท้ายเดิมหน้าต้องเดิมครับผมเห็นไหมผมบอกเลยว่า หัวน็อตนี่ไม่มีขยับเลยอะกิ๊บเลยครับกิ๊บเลยท่านผู้ชมนะ หัวน็อตบางโคนนะครับไม่มีขยับนะครับน็อตคานหน้านี่คานเดิมๆไม่มีขยับเลยโอ้โห นี่ครับบางๆเลยครับ บางๆเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห สวยงามมากครับท่านผู้ชมสวยงามมากนี่ แผ่นเพจ เห็นไหม รถที่โดนหน้ามานะครับผมบอกเลยว่ารถที่โดนหน้ามาหนึ่งเลยมันต้องเปลี่ยนคานนะเปลี่ยนคานเสร็จ มันก็มีผลกระทบต่อแผ่นเพจเพราะแผ่นเพจเนี่ยพอขยับแล้วอ่ะแสดงว่ารู้ทันทีเลยว่ารถเคยเกิดอุบัติเหตุชนหน้ามาแต่คันนี้เดิมเดิมเดิมสนิทเลยรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะผมบอกเลยว่านะครับนี่ในห้องเครื่องนี่ แน่นๆสวยๆเม็ดโอเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับเพราะว่ามันเป็นรถเดิมไม่มีการอุด EGR ด้วยตรงนี้ผมบอกเลยนะท่านผู้ชมนะรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะครับผมบอกเลยว่าแรงม้าโคตรเยอะเลยมาด้วยแรงม้า190 แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะคันนี้190 แรงม้าเลยท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นเครื่อง 3,000 นะครับแล้วอย่าง 190 แรงม้านะท่านผู้ชมคิดว่าเฮ้ยแม่งเปลืองน้ำมันแน่เลยกินน้ำมันแน่เลย ท่านผู้ชมต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะตรงนี้ ABS ABS มีไว้ทำไมเอาไว้ช่วยเวลาเราเบรกฉุกเฉินนะครับตรงนี้นะพอ SBS ทำงานนะครับดิสเบรกมันก็จะจับทั้ง4ล้อนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ มันจะ safety นะครับ safety เลยแล้วก็มันเป็นระบบป้องกันนะครับการลื่นไถลเลยทุกอย่างนี่แหละประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะดูในห้องเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารดีกว่านะครับว่าในห้องโดยสารอ่ะมันจะมี option อะไรบ้างเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเราไปรับชมกันเลยไป ครับท่านผู้ชมผมเปิดประตูแล้วเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารของ ISUZU MU-X คันนี้นะครับผมบอกเลยนะภายในของเขานะเป็นโทนสีดำนะครับโทนสีดำเลยทั้งคันเลยเบาะนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัดด้วยด้ายขาวนะครับเบาะนี้แน่นๆไม่ยุบไม่ย้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม แน่นๆเลยปีกเปิกนี่ครับสวยๆงามเบาะไม่มีรอยขีดข่วน แน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะแล้วอีกอย่างนะผมเปิดรถมานะครับไม่ต้องใช้กุญแจขันนะครับผมเพราะมันเป็น keyless นะครับเราเพียงแต่ว่าเราเพียงใช้ปลายนิ้วเราสัมผัสนะครับประตูมันก็ปลดล็อกให้เราแล้วนะครับตรงนี้นะท่านผู้ชมนะพอเราสตาร์ทรถเราก็ใช้ กุญแจนะครับให้มาอยู่ในตัวเราหรือว่าอยู่ภายในรถแล้วก็เหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกเสร็จเราก็กดปุ่มสตาร์ทเลยครับท่านผู้ชมมันก็จะติดฮะเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ท่านผู้ชมฟังเสียงนะครับว่ารถคันนี้มันเป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้มีการปรับแต่งเปลี่ยนท่อมานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเป็นรถเดิมๆนะครับเดิมๆเลยท่านผู้ชมตรงนี้ นี่ผมเห็นไปนี่ผมมองไปเห็นนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมพวงมาลัย3ก้านตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างนี่ multifunction ไว้ควบคุมเสียงจากพวงมาลัยนะครับไปถึงวิทยุนะครับตรงนี้ครับแล้วก็มีระบบ safety ต่างๆนะครับ SRS Airbag คู่หน้าแล้วก็ตรงนี้ครับม่านนะครับตรงเสา A ครับก็มีให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเอาง่ายว่าเป็นตัวท็อปเขาออกแบบมาได้ลงตัวนะครับ อุปกรณ์ safety หรือว่าช่วยเหลือนะครับครบครันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครบครันเลยแล้วอีกอย่างเนี่ยมาดูกันนี่รถปี 2015 นะครับรถ 8 ปีนะครับวิ่งแค่ 90,000 นะครับ 3,496 กิโลเมตรเท่านั้นผมบอกเลยว่าวิ่งปีละ หมื่นอะตีว่าปีละหมื่นเลยตรงนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าเฮ้ยใช้งานน้อยมากเลยครับใช้งานน้อยมากนะครับตรงนี้แล้วนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมอันนี้เป็นเครื่องเล่น standard ที่ติดกับรถมานะครับเป็นเครื่องเล่นสามารถเล่น DVD ได้ CD ได้นะครับ FM AM ได้นะครับแล้วที่พิเศษไปกว่านั้นสามารถ รองรับ Navigator ด้วยโอ้โหบอกเลยว่าท่านผู้ชมหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับท่านผู้ชมแอร์ออโต้เลยโอ้โห ตรงนี้นี่ระบบเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับเป็น manual กับออโต้ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมสามารถอย่างนี้ได้ด้วยโอ้โห ครบครันนะครับแล้ว safety นอกเหนือจาก SRS Airbag แล้วนะครับก็จะมีนี่ครับเบรกมือเป็นเบรกมือ manual มาให้ตรงนี้เบรกมือ manual นะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนะสิ่งอำนวยความสะดวกนี่พนักเท้าแขนนะครับช่องเก็บของขนาดใหญ่เห็นไหมแล้วก็ที่วางแก้วมีมาให้โอ้โห ที่วางแก้วตรงแผงประตูซ้ายขวามีมาให้ ที่พิเศษกว่านั้นนี่สาวกกาแฟครับมี ที่วางแก้วตรงคอนโซลด้วยนี่เห็นไหมโอ้โหซ้ายขวานะครับท่านผู้ชมซ้ายขวาผมบอกเลยว่าครบครันนะครับอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับแล้วก็อันนี้ครับผมบอกเลยว่ากระจกนะครับเป็นกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเลยตรงนี้โอ้โห ระบบ safety อีกอย่างนึงคือ central lock ด้วยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ มาดูนี่กันเลยดีกว่านี่ ข้อมือครบนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ผมบอกเลยว่า รถคันนี้นะครับเอกสารนะครับครบเลยไม่แท้แน่นอนนี่เห็นไหม นี่ของเขาก็จะมีนะครับเขาเรียกสมุดรับประกันนะครับ warranty นะครับตรงนี้ฮะ แต่รถคันนี้ผมบอกเลยว่ามันมีที่มาที่ไปนะครับรถมันเข้าศูนย์ตลอดนะครับแล้วอีกอย่างนะครับเพราะว่า ประวัติมันอยู่ในศูนย์แต่ตอนนี้รถคันนี้ warranty มันหมดแล้วนะครับมันหมดแล้วนี่เห็นไหม 9,970 นะ เมื่อปี 2016 ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะรถมันมีประวัติอยู่ในศูนย์ครับท่านผู้ชมนะมีประวัติอยู่ในศูนย์ตรงนี้ นี่ฮะเห็นไหม รถมันเข้าศูนย์ตลอดเห็นไหม หัวกระดาษยังเป็น ISUZU อยู่เลย ใบตรวจเช็คสภาพรถเบื้องต้นเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมนะ เห็นไหมโอเคเลย เขาเช็คระยะมาตอน 20,000 นะครับ 20,263 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เขาก็เช็คพวกน้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับเห็นไหม ไส้กรองแหวนกรองนะครับตรงนี้โอ้โห ถ้าสามารถซื้อรถคันนี้ไปถ้าสามารถไปเข้าศูนย์เช็คระยะต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้เดี๋ยวผมไปดูกัน สำเนารถ นี่ รถคันนี้นะครับ ก็จะมีรถรุ่นอะไร ISUZU นะครับ MU-X นะครับเลขตัวถังนะครับ MP1 TFR นะครับ 85 GF T005194 นะครับตรงนี้เลขเครื่องก็เป็น 4JJ1NH 1126 นะครับตรงนี้ 3,000 cc นะครับท่านผู้ชมตรงนี้โอ้โห190แรงม้า ลำดับที่2นะครับท่านผู้ชมลำดับที่2เป็นไงล่ะลำดับที่2นะครับ บอกเลยว่ารถคันนี้นะครับ พอต่อภาษีทีนะครับต่อภาษีทีหนึ่ง ถามกันเลยนะครับว่ารถ SUV เนี่ยหรือว่า PPV เนี่ยพอต่อภาษีครั้งหนึ่งเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้ ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับเมื่อตอนออกมาใหม่ๆเลยเขาจะต่อภาษีนะครับแต่ละปีนะครับเขาจะต่อที่ 6,896 บาทนะครับตรงนี้แล้วมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับปีนี้ปี 2023 แล้ว ผมมองว่าอาจจะอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเพราะรถผมใช้ปาเจโร่ปี 15 อยู่ก็ประมาณนี้ครับผมประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับตรงนี้นะครั้งต่อไปเอาง่ายๆว่าไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวเพราะว่ารถคันนี้นะครับเราต้องตรวจสภาพรถ ต่อภาษีต่อทะเบียนให้ท่านผู้ชมอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้อันนี้มันเป็นเอกสารเก่าของลูกค้านะครับท่านผู้ชมตรงนี้ ไม่ต้องกลัวครับเราต้องต่อให้ท่านผู้ชมอยู่แล้วครับปีแรก ป่ะ เป็นไงล่ะดูห้องโดยสารแถวหนึ่งเรียบร้อยแล้วดูรายละเอียดรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2กันนะครับว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเข้าไปแล้วมีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยไป ครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารแถวที่2แล้วนะครับผมบอกเลยว่าไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับสะดวกสบายแอร์เป็นแอร์3แถวนะครับท่านผู้ชมนะคอนโซลหน้าแถวที่1นะครับแถวที่2คือตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหม คอนโซลหน้านะครับตรงนี้ผมเปิดแล้ว แอร์มีเนี่ยมีสวิตช์แอร์ตรงนี้เห็นไหม มีสวิตช์แอร์มีแถวที่2แถวที่3ด้านนี้โอ้โหท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวร้อนเลยครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยมีครบ3แถวแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆครบครันจริงๆนะครับท่านผู้ชมนี่มีที่วางแก้วตรงนี้ด้วยว่าไงล่ะ โอ้โห ช่องเก็บเอกสารต่างๆมีครบเลย พนักพับแขน มีมาให้ครบ โอเคครับท่านผู้ชมนะโอเคเลยนี่ผมบอกเลยว่านะตอบโจทย์แน่นอนตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมันต้องครบครันแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเราไปทดลองขับรถกันเลยแล้วค่อยมาสรุปกันว่ารถคันนี้มันอยู่ในระดับไหนพร้อมใช้งานหรือเปล่าไปทดลองขับรถกันไปครับท่านผู้ชมนะก่อนที่เราจะไปทดลองขับรถนะครับผมต้องคาดเข็มขัดก่อนนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเพื่อ safety นะครับ safety ตัวเองเลยนะครับนะแล้วนี่ครับแล้วก็เราก็มาจัดสรีระของเรานะครับตรงนี้ ปรับเบาะได้เบาะไฟฟ้านะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับตรงนี้พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็สามารถปรับได้นะครับ ขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงได้นะครับเข้าออกไม่ได้นะครับขึ้นลงได้อย่างเดียวอ่ะผมเอาให้สุดเลยขึ้นบนแล้วเราก็ล็อกพวงมาลัยให้แน่นนะครับตรงนี้อ่ะ ไปเราไปทดลองขับรถกันนี่ ให้ดูกล้องมองหลังก่อนนะครับที่ผมบอกไปชัดแจ๋วครับกล้องมองหลัง ไปทดลองขับรถเลยปะ ผมบอกเลยว่าเอ้ยรถมัน โอเคอ่ะผมบอกเลยนะรถมันโอเคเลยนะนี่ รถปีก็ไม่เก่านะครับปีก็ไม่เก่านะโอ้โห เลี้ยวมาเนี่ยผมรู้สึกได้ถึง ความสมบูรณ์แบบของช่วงล่างเลยเลี้ยวไม่ดังเลยครับตกหลุมก็ไม่ดังเลย นี่อ่ะผมลงแล้วอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผมบอกเลยว่า หุยรถมันดีอ่ะพร้อมใช้งานช่วงล่างดีเลยอันนี้เรามาลองเร่งเครื่องกันดีกว่านะครับ
อีก 200 เมตร
แล้ว
ให้เลี้ยวขวา
อ่ะเห็นไหม มีเนด้วย ผมเลย ลองนี่ครับ ผมบอกเลยว่านะครับนิ่มๆเลย นิ่มๆเลยครับเครื่องเกียร์นะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับ
ให้เลี้ยวขวาข้างหน้า
ปกตินะฮะผมบอกเลยว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานเดี๋ยวผมจะซัดตรงนี้ ลองเร่งเครื่องตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูกันอีกรอบหนึ่งว่าเฮ้ยเกียร์มันเปลี่ยนปกตินะ อะไรประมาณนี้เกียร์มันไม่กระตุกนะ เดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ท่านผู้ชมดู นี่ครับผมพวงมาลัยคืนนะครับ นี่ครับเปลี่ยนปกตินะครับ
คำนวณใหม่
นะฮะโอ้โห เปลี่ยนนิ่มๆเลยครับท่านผู้ชมนะไม่มีกระตุกครับท่านผู้ชมนะ ไป เราไปสรุปสภาพรถแล้วก็ไปฟังราคากันดีกว่าว่าวันนี้ผมเอา ISUZU MU-X 3.0 DVD ปี 2015 มาขายให้เท่าไหร่เราไปฟังราคากันเลยไปครับท่านผู้ชมนะเรามาสรุปสภาพรถคันนี้เลยดีกว่านะครับว่ารถ ISUZU MU-X 3.0 DVD ปี 2015 สีขาวมุกกันเนี้ยจะเป็นอย่างไรผมบอกเลยนะ สภาพสีนะครับ สวยงามให้เต็มร้อย สภาพช่วงล่างเครื่องเกียร์เนี่ยโหสมบูรณ์ทุกจุดเลยให้เต็มร้อย ภายในสะอาด กว้างขวางให้เต็มร้อยนะครับ สรุปง่ายๆ ใครที่กำลังหารถครอบครัวอยู่แนะนำคันนี้เลย เรามาฟังราคากันเลยดีกว่าครับ ว่าวันนี้ผมเอามาขายเท่าไหร่ วันนี้นะครับ ผมเอา ISUZU MU-X 3.0 DVD ปี 2015 มาขายในราคา 679,000 บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า 679,000 บาทเท่านั้น ใครที่อยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ใครอยากได้ขับฟรี 3 เดือนนะครับใครอยากได้ดอกเบี้ย 1.99 นะครับ กดเบอร์ผมเลย 0804866598 เซลล์อาร์ตยินดีบริการถึงที่นะครับนะก่อนจบคลิปนี้ ผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย กดติดตามว่าคลิปหน้าผมจะรถไหนมานำเสนอ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com